สอนทำ event the hunt จะเป็น event ของโรบล็อกนะทุกคน ซึ่งเราจะพาไปรับเหรียญตานี้เลยนะทุกคนจาก map นี้ชื่อว่า The Chaser Survivor นะทุกคน ก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์ด้วยนะจ๊ะทุกคน ไปเริ่มรับชมรับฟังกันเลย ก่อนแรกๆให้ทุกคนเข้าแบบนี้มาก่อนเลยนะจ๊ะทุกคนและให้ทุกคนทำการเดินหาประตูที่มี map นี้ชื่อว่า The Chaser Survivor นะทุกคน ซึ่งอันนี้ก็จะเดินตามหานะทุกคนว่ามันอยู่ตรงประตูไหนกันนะ โอเค อันนี้มันไม่ใช่นะทุกคน อันนี้มันเป็นแบบอื่นนะทุกคน เออ เดี๋ยวหาแป๊บนึง ซึ่งอันนี้เราขอเพิ่ม speed คลิปแล้วกันนะเพื่อจะทำให้มันรวดเร็วนะทุกคน โอเค ตอนนี้ก็ยังหา โอ้นี่นะทุกคนเจอแล้วพอทุกคนเจอแล้วเนี่ยให้ทุกคนกดตรง play ได้เลยนะทุกคน กดเล่นได้เลยนะทุกคน แล้วพอทุกคนเนี่ยกดเล่นเราก็จะบินแบบบินไปแบบนี้แล้วก็เนี่ยเราเนี่ยจะถูกว่ามาแบบนี้นะทุกคน ซึ่งวิธีการทำนั่นก็คือทุกคนเนี่ยต้องชนะให้ครบประมาณ สามครั้งนะทุกคน หรือสามด่านนะทุกคน โดยที่ทุกคนอ่ะห้ามตุยนะทุกคน ถ้าทุกคนเนี่ยตุยเนี่ยคือ มันจะไม่สำเร็จ quest นะทุกคน ซึ่งอันนี้มันก็จะสุ่มด่านนะทุกคนนะก็มันจะสุ่มภัยพิบัติด้วยนะทุกคนอุ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรอ่ะเฮ้ยทุกคน ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ เฮ้ยนี่ อันนี้นี่หว่านี่มันหนูเต้นอะเลสแดนนะทุกคนนี่นี่นี่อันนี้เลย นี่มันหนูเต้นนะทุกคนแต่เราเปิดคลิปให้ดูนี่นี่นี่ โอเคเดี๋ยวเราไปกันเถอะเราไปหาที่หลบภัยกันทุกคนโอเคเอ้าทำไมข่าวเราเป็นแบบนี้ทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวรองเท้าแบบใหม่ทุกคนทุกคนดูโอ้โห รองเท้าใหญ่มากเลยทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปหาที่เราไปกันเถอะตอนนี้เราไม่รู้ว่าจะหลบภัยที่ตรงไหนดีนะทุกคนเดี๋ยวเราหาที่ก่อนนะทุกคนโอเคดูเหมือนว่าตรงนี้มีภัยพิบัติไฟไหม้นะทุกคนตรงนี้เราก็ต้องไปแอบนะเฮ้ยเมื่อกี้เห็นหนูวิ่งด้วยทุกคนโอเค ซึ่งอันนี้คือมันง่ายมากเลยภัยพิบัติเนี่ยไฟไหม้อะแค่เราไปยืนตรงพื้นหญ้าตรงนี้ทุกคน โอเคตรงนี้ภัยพิบัติจบแล้วนะทุกคนโอเคซึ่งตรงนี้ก็ชนะทุกคนพอมันชนะเนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้นะทุกคนว่าหนึ่งครั้งนะทุกคน ซึ่งอันนี้เราขอตัดภาพไปตั้งแต่ตอนที่เราเนี่ยชนะครบสามครั้งเลยนะทุกคนโอเคซึ่งตอนนี้ก็ชนะครบสามครั้งเรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็ให้ทุกคนทำการกดเคลมตรงนี้ได้เลยนะทุกคน claim token นะทุกคน พอเรากดเคลมเสร็จเนี่ยมันก็จะมีเหรียญตรงนี้ให้ทุกคนในการเดินไป เหยียบได้เลยนะทุกคนแล้วทุกคนก็จะได้เหรียญตามมาเลยนะทุกคนซึ่งแบบง่ายมากเลยนะทุกคนก็สิก็ต้องขอลาไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะทุกคนบ๊ายบาย